เอาไปพ้นนี่นะเงินจะไปไม่ได้เดี๋ยวมันกว้างพวกไปก่อน
งานป้องกันอำเภอนาดีนะครับ พร้อมท่านนายกบุญชอบกองจันดานะครับ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีนะครับ ท่านกำนัน หมู่ หมู่เก้าบ้านกระเดียงนะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านอดิศักดิ์ปัญญานะครับ ท่านนายอำเภอนาดี ให้มาตรวจสอบสะพานชั่วคราวนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ที่เราสร้างขึ้นเมื่อครั้งที่น้ำท่วมครั้งที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ได้มีตามตามที่เราพบในสื่อนะครับว่ามีสะพานขาดนะครับ วันนี้ก็เลยร่วมกันมา ตรวจสอบนะครับ ซึ่งก็จะหาแนวทางแก้ไขให้พี่น้องต่อไปนะครับ โดยแนวทางแก้ไขเราก็คุยกันไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็จะมอบให้ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีนะครับ เป็นผู้ชี้แจงแนวทางในการแก้ไขครับ
ท่านนะครับท่านนายกท่านกำนันนะครับท่าน ปลัดอำเภอฝ่ายปกครองนะครับตลอดจนเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีนะครับจะนำเรือ นะครับนำเรือท้องแบนนะครับพร้อมติดเครื่อง นะครับมาเพื่อ รับส่งพี่น้องประชาชนนะครับช่วงเวลาที่ต้องไปทำงานครับคือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับสำหรับในช่วงเย็นนะครับก็จะรับส่งนะครับตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นนะครับถึงหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับวันละสี่ชั่วโมงนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่ของการบริหารส่วนตำบล นะครับมาดำเนินการขับเรือรับส่งในช่วงนี้นะครับสำหรับในช่วงเวลากลางวันนั้นนะครับซึ่งไม่มีคนข้ามนะครับในช่วง เวลากลางวันประกอบกับในช่วงนี้นะครับก็ นักเรียนนะครับก็ปิดเทอม นะครับช่วงที่ปิด เทอมนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนข้าม
เข้าใจนะฮะเขาหาว่า สะพานขาดแพขาดไม่มีหน่วยงานมาดูแลแต่ไม่จริงนะฮะอันนี้คือ
แพ้ขาด ไม่จริงไม่จริง
มติเอกฉันท์คือแค่ถอดสะพานชั่วคราวเฉยๆนะครับ กันสะพานขาดเดี๋ยวจะไม่มีสะพานข้ามนะครับ อันนี้ก็อยากให้ พี่น้องเข้าใจนะครับผมก็คนในพื้นที่ผมเด็กในหมู่บ้านผมก็ อยากให้มีอะไรก็มาคุยกัน